กลัวอย่างเดียวคือกลัว มีผู้เสพยาผู้เล่นยานี่แหละครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือ เตียงนอนที่ทำจากไม้ไผ่ นี่สภาพนี่คือ เป็นหัวเตียง นี่คือ ปลวกครับ เตียงผุ ฝั่งนี้ ปลวกขึ้นเต็มเช่นกันครับนี่ ต้นนี้ก็เช่นกันครับ นี่ผุ นี่ครับปลวกกิน น่ากลัวนะครับ